สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ วันที่ 14 ตุลาคม 2567 อยู่กับคุณนพจรสดิฉันอาริรัตน์พร้อมล่ามภาษามือวันนี้คุณชวลาค่ะ
และข่าวใหญ่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์แรกที่นครศรีธรรมราชมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงแล้วนอนตายอยู่ในกระท่อมของตัวเองในสวนยางนะกวางคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าสงสัยคือเขาอยู่กับผัวสองคนแต่ผัวหายไปไหนไม่รู้
อ้าว
แล้วก็ตายปริศนาอยู่ในกระท่อมแบบนี้ตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่นะฮะอย่างน้อยที่สุดเอาผัวมาสอบปากคำว่าเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้ไหมเพราะมีรูกระสุนเจาะอยู่ที่บริเวณคอไม่ได้ตายปกติธรรมชาติแน่นอน ไฮไลท์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นใหญ่เลยคุณผู้ชมคือเรื่องของบริษัทขายตรงซึ่งวันนี้มีรายงานออกมานะฮะลือสะพัดเลยบอกตำรวจเตรียมจะออกหมายจับบรรดาบอสทั้งหลายคน
ค่ะ
ต่อมาเขาบอกว่าบรรดาแม่ทีม8คนจะเดินทางเข้ามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่และภาพนี้ไม่ต้องรอ ออกหมายจับไม่ต้องรอแม่ทีมมาให้ปากคำคุณกันจอมพลังพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพาผู้เสียหาย40คน
ไปแจ้งความเพิ่มเติมค่ะที่ทางปคบ.แล้วก็มีคุณบอยปกรณ์ด้วยนะที่เคยออกมาบอกว่าตัวเองเป็นแค่พรีเซนเตอร์บอกวันนี้ขอยืนข้างผู้เสียหายเลย
ปคบ. ครับ ฮะแล้วนอกจากคุณบอยปกรณ์แล้วนอกจากผู้เสียหาย40คนมีคุณคริสโตเฟอร์ด้วยที่ประสบอุบัติเหตุแล้วใช้เงินเก็บของตัวเองก้อนสุดท้ายเอามาร่วมลงทุนกับบริษัทขายตรงจนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัววันนี้ไปรวมตัวกันนะฮะแล้วก็เป็นผู้เสียหายชุดใหญ่เลยที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากปคบ.ผู้พิการบางท่านก็มีดูสิ
ใช่ค่ะคือหวังจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาแบ่งเบาภาระของครอบครัวสุดท้ายเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าดูที่จังหวัดอุดรธานีกันก่อนค่ะอันนี้ก็ทำเอาร้านเขาพังเสียหายพนักงานหวิดเสียโฉมชาวต่างชาติเข้าไปนั่งดื่มนั่งดริ้งสุดท้ายเกิดอาการเมาจ่ายเงินไปแล้วแต่เข้าใจว่าทางร้านยังไม่ได้ทอนเงินโมโหเอาพัดลมฟาดใส่พนักงานค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ 15 ตุลาคม 2567 อยู่กับคุณนพจรสดิฉันอาริรัตน์พร้อมล่ามภาษามือวันนี้คุณมัทนาค่ะ
และไฮไลท์ที่เป็นประเด็นใหญ่ของวันนี้เลยคุณผู้ชมทุกอย่างจับจ้องไปที่สคบ.และปคบ.นะฮะเพราะ เอกสายไหมเอกภพเหลืองประเสริฐเขาบอกว่าพาสายลับจากสวรรค์
อืม
เป็นเทวดาที่คอยปกป้องดูแลบอสพอตอนที่ต้องไปติดต่อธุระหรือทำธุรกิจที่มันจะต้องเกี่ยวโยงกับสคบคือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ ซึ่งมันมีคลิปเสียงนะที่บอสเนี่ยเขายอมรับว่าเป็นเสียงของเขาเอง
ครับ
แล้วในคลิปเสียงน่ะลักษณะเหมือนพูดว่าไปไหนก็ต้องทำบุญให้กับเทวดาเทวดาจะได้คุ้มครอง
แล้วพอไปสคบก็ต้องแม่เทวดาก็ต้องกินต้องใช้แล้ววันนี้เอกภพเหลืองประเสริฐเปิดตัวสายลับจากสวรรค์เลยใครกันเนาะในสคบที่คอยปกป้องดูแลและส่งข้อมูลของสคบให้กับบอสพอและบริษัท The Icon Group เดี๋ยวมาตามกันเต็มๆนะฮะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้เช่นเดียวกันเกิดเรื่องอีกแล้วกู้ภัยสองฝั่งสองสังกัด เข้าไปช่วยอุบัติเหตุรถแท็กซี่ชนกับรถกระบะแต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมลองดูภาพนี้
กูไม่ได้มีผลประโยชน์กับพวกมึงนี่
หรือไม่เดี๋ยวมาตามกันเต็มๆนะครับ
ส่วนอันนี้แย่งผู้โดยสารกันค่ะเป็นรถเมล์สาย74เหมือนกันนะคะแต่ว่าเคยมีปัญหาแย่งรับผู้โดยสารกันมาก่อนทีนี้รถสายเดียวกันเวลาจอดมันก็ต้องจอดเข้าอู่ที่เดียวกันปรากฏว่าคนขับรถ2คันลงมาเถียงแล้วฝั่งหนึ่งมีฟุตเหล็กฟาดใส่อีกฝั่งหนึ่งจนเจ็บเลยค่ะ มรดกที่ให้พี่กับน้องทั้งคู่เหมือนกันที่สมุทรปราการมีปัญหามีปากเสียงกันค่ะทีนี้ฝั่งผู้หญิงที่ทะเลาะกับผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองจะสู้ไม่ได้โทรตามพรรคพวกมาพรรคพวกมีอาวุธมาด้วยมีทั้งท่อ PVC มีทั้งมีดปังตอฟาดเข้าใส่อีกฝั่งหนึ่งจนกระทั่งบาดเจ็บกู้ภัยกับกู้ชีพเข้าไปช่วยเหลือคนที่มองทางจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบางทีมันหันไปสบตากันได้อยู่แล้ว
แล้วดูสิปาระเบิดกันอย่างก็โอ้โหบ้านป่าเมืองเถื่อน
กลัวพ่อแม่จะเดือดร้อนจังที่กระบี่เนี่ยคนเดือดร้อนแน่ๆแล้วคือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่ตลาดสตรีทฟู้ดค่ะวัยรุ่น2กลุ่มทะเลาะกันฝั่งหนึ่งมีพวกเยอะกว่าแถมมีมีดด้วยฝั่งคนที่มีน้อยกว่ามีปืนค่ะเลยชักปืนออกมาไล่ยิงกันกลางตลาดจนกระทั่งมีคนบาดเจ็บนะคะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยวิ่งหลบหนีกันกระเจิงส่วนคนก่อเหตุก็หนีไปค่ะ
จริงๆ
ใช่เพราะว่าที่มันแคบอ่ะก็กลัวว่าถ้าติดอยู่ในนั้นนานเดี๋ยวจะสำลักควันเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกที่ชัยภูมิไฟไหม้เหมือนกันค่ะแต่เกิดจากฝีมือมนุษย์ทำค่ะคุณผู้ชมแล้วตั้งใจด้วยคาดว่าทำไปเพราะประชดครอบครัวน้อยใจพ่อก็ไปบวชแม่ก็ไปทำงานต่างประเทศทะเลาะกับเมียเมียก็ทิ้งไปอีกสุดท้ายตัดสินใจเผาบ้านตัวเองค่ะ ไฟกำลังโหม
น้ำตกเกี่ยวกับสถานที่ทางทะเลอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันต้องมีราวสำหรับพาดเสื้อผ้าพาดผ้าขนหนูไหม
เพราะยังไงคนลงเล่นน้ำอยู่แล้ว
มันเปียกอยู่แล้ว
ตัวเปียกอยู่แล้วหรือถ้าไม่ได้ลงเล่นน้ำอ่ะผ้าขนหนูเช็ดตัวที่ใช้ซับน้ำอ่ะยังไงมันก็มีความชื้นภรรยาของผู้ที่เสียชีวิตค่ะคุณธรวรรณบอกว่าก็ห้องน้ำน่ะมันไม่มีราวแขวนผ้าเช็ดตัวไง
อ๋อ อ๋อ
มันมีแต่สายอย่างเงี้ยที่พอจะพาดได้จังหวะนั้นทางฝั่งศาลเอาไว้เพื่อไม่ให้เผื่อคนลงเล่นน้ำ
มันกลางคืนไง
ในช่วงหน้าฝนเพื่อความปลอดภัยด้วยทุบหูเสียงดังคนอื่นยังนั่งอยู่แถวๆนั้นอยู่เลยอ่ะที่ชลบุรีค่ะอันนี้ก็อุกอาจเหมือนกันพนักงานเนี่ยเขากำลังปิดยอดไม่ใช่ยอด
อืม อ๋อ
dealer อะไรนะ
อ๋อ
ยอดขายของที่ร้านอาหารนี่แหละค่ะเพื่อเป็นการเคลียร์บิลว่าวันนี้จะขายได้เท่าไหร่ยังไงกำไรส่วนต่างเท่าไหร่แน่ปรากฏว่าในจังหวะกำลังนับเงินมีคนร้ายบุกมาจากทางด้านหลังล็อกคอเอามีดจี้แล้วคว้าเงินแล้วหนีไปเลยค่ะที่ร้านมีกล้องวัดไหมหรือให้
ตกใจ เออ
ผู้ใหญ่เขานิมนต์พระมาช่วยไหม
ไม่น่าจะใช่เรื่องผีแล้วล่ะ
หรือถ้าอ ยากกินเหล้าก็ต้องไปซื้อเอาเอง
โอ
อย่าไปปีนบ้านเขาแบบนี้
้ ยังไงเรียกร้องความสนใจเพราะอยากกินเหล้าหรือไม่เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่พาแกไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักบางปะกงแป๊บหนึ่งแล้วช่วงนี้พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าแม่จากเรื่องผีสางนางไม้ที่บอกอยู่ที่เรือช่วงหน้าจะพาไปดูเขาบอกว่าสายลับจากสวรรค์
ค่ะ
คนที่เป็นเทวดาคอยคุ้มครองปกปักรักษาบอสพอลและ The Icon Group วันนี้เอกภพเหลืองประเสริฐจากสายไหมต้องรอดพามาเลยแล้วก็มาพูดคุยกันตรงๆ แม่สารที่มาจากฟ้าเนี่ย ว่ายังไงบ้างแล้วทำไมถึงเข้าไปปกป้องดูแลบอสพอลเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
ติวสด 6 วันติดของสหพัฒน์แอดมิชชั่นได้เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา และจะจัดติวติดต่อกัน 6 วัน จนถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกากับ 12 วิชาหลักโดย 17 ติวเตอร์ชั้นนำของประเทศไทยที่ติวเนื้อหาอย่างเข้มข้นเพื่อเติมเต็มความรู้ทุกเรื่องสำคัญพร้อมแนะเทคนิคการทำข้อสอบเตรียมความพร้อมและเสริมความมั่นใจให้เด็กไทยก่อนลงสนามสอบจริงนอกจากนี้ในช่วงพักเที่ยงยังจัดให้มีไอดอลคนดังมาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจพร้อมเล่าเทคนิคการค้นหาตัวเองการเลือกเรียนและการเลือกเส้นทางสายอาชีพโดยพี่ไอดอลที่มาร่วมพูดคุยในปีนี้คือตอนยอนรัชชานนท์วิลวัฒน์ TikToker แถวหน้าของเมืองไทย แน็กศิวกรปล้องไหมเจ้าของช่อง YouTube ที่ให้ความรู้ด้านการเงินช่องแน็กศิวกรและพลนวพลเชื่อมวราศาสตร์นักเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์คนดังผ่านทาง TikTok ช่องเซซาย น้องๆเด็ก 68 ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ทาง www.sahapadadmission.com
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
เด็กเทพเฟสเทศกาลดนตรีที่เทพที่สุดเสาร์ที่ 14 ธันวาคมนี้ไบเทค Live at ไบเทค 12 ชั่วโมงกับ 16 ศิลปินตัวเทพโลโซโมเดิร์นด็อกโยคีเพลย์บอยเดอะมัสวายดอทเซเว่นทีโบนเรดเฮดบราวสมายบัฟฟาโลและเด็กเทพซุปเปอร์แมนสติลเดนฮักรีของคองเนอร์สนีซาวไทยเป็กบลูสกายและสุกัญญามิเกลซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสออทิเก็ต7-Eleven ทุกสาขาหรือที่ www.allticket.com
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ทำไมถึงเลือกใช้ไลฟ์ลี่จ้ะ
เพราะยืด2เท่าไลฟ์ลี่ยืดหยุ่น2เท่า สวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน ใส่เองได้ง่าย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย และใหม่กางเกงซึมซับตลอดคืน
ซื้อดัชมิลวันนี้สะสม point ได้ที่นี่ มีสิทธิ์ถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 เปลี่ยน point เป็นส่วนลด ต่อที่ 2 ใช้ point แลกของรางวัล ต่อที่ 3 ใช้ point ลุ้นของรางวัลรวมกว่า 8 ล้านบาท แค่ส่งใบเสร็จจากร้านค้าหรือสาวดัชมิลสแกนเลย ถึง 31 พฤษภาคม 2568
สนับสนุนโดย ประตูหน้าต่างวินโดว์เอเชีย เปิดความสุขให้ทุกการอยู่อาศัย เวเบอร์ ตราตุ๊กแก่ ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างที่ทุกพื้นที่เชื่อมั่น มั่นใจ เบทาโกร ทุกคำคือความสุข
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคึกคักมากจริงๆหลายคนเข้ามาวันนี้เห็นบอกว่าเป็น
ครับ อืม
Dream Team แล้วก็มีประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของจ่ายส่วยให้กับเทวดา
นี่ อยากรู้เหมือนกันว่าก็เทวดาต้องกินต้องใช้เหมือนกันหรือเปล่า
ก็เทวดาอยู่บนสวรรค์
แต่ในคลิปเขาบอกว่าทำบุญนะ
ทำบุญไงเทวดากินบุญไง
โอ
อืม
บุญมั้นอาจจะเป็นเรื่องของเงินหรือเปล่า
ครับ
เรื่องนี้นะคะก็ออกมาสำหรับทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐสายใหม่ต้องรอดคุณผู้ชมวันนี้พาสายลับมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจปคบในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์อยู่บอกเลยว่าประเด็นเนี่ยโอ้โหถามกันใหญ่เลยเทวดาใครอะเทวดา
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่แต่คุณเอกภพนะมากัน